พี่น้อง ผอ. เลดี้แหมเพิ่นคือปื๊ดสุดยอดคักสุดยอดแน่แท้แน่นอนอีหลี เพิ่นไปเอาไลน์เขาคุยกันมาพี่น้องเอ้ย ให้อ่านเอาเด้อว่าเป็นไลน์จากผู้ใดคุยกับผู้ใด มีการสั่นสั่งทำป้ายแล้วอีกวันสองวันก็คงจะเสร็จพะนะพี่น้อง เออ คอยดูซิว่าจะมีใครหน้าไหนกล้าเข้าไปไหมว่าซั่นแสดงว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการสั่งทำป้ายก็คือคนใหม่ค่ะ <laughs> พาดพี่น้อง เพิ่งเข้ามาก็มามีบทบาททุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะ เออ บ้านกับบ้านของเพิ่น สั่งทำป้ายแบบนี้ก็ได้ติพี่น้อง เงียบบ่ เอาอ่านเอาพี่น้อง อย่าให้เว้าให้ฟังเถาะอ่านเอา แล้วก็พิจารณาเอาเด้อว่า ผู้ใดคุยกับผู้ใด คนอยู่ในการสนทนานี่เป็นผู้ใด แม่ๆอาจจะรู้จักเนาะ แต่บางคนอาจจะบ่รู้จัก ผู้ใดบ่รู้จักก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง หมู่เจ้าก็ติดตามตอนต่อไป หมู่เจ้าก็สิค่อยค่อยรู้ค่อยค่อยกระจ่างดอก เพิ่นสั่งเฮ็ดป้ายมาติดเอาเอง สรุปแล้วบ่แม่นศาลสั่ง